Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
As Christians,
ในฐานะที่เราเป็น Christian นะครับ
our perspective of everything in this world
มุมมองที่เรามีเกี่ยวกับทุกเรื่องในโลกนี้
must come from God's perspective.
ต้องมาจากมุมมองของพระเจ้านะครับ
Our lives are affected by our perspective.
เพราะชีวิตของเราเองเนี่ยได้รับผลกระทบมาจากมุมมองของเรา
How we see everything, how we believe about everything.
เรามีมุมมองเกี่ยวกับทุกอย่างอย่างไรเรามีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร
It's important.
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
And that's one of the reasons God gave us His written word.
และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้ให้ถ้อยคำซึ่งบันทึกไว้กับเรา
And God gave us His Spirit, who is the Spirit of truth,
และพระเจ้าเองได้ให้พระวิญญาณกับเราซึ่งเป็นพระวิญญาณแห่งความจริง
so that we can have God's perspective of everything in life.
เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถจะมีมุมมองที่เหมือนกันกับพระเจ้าได้กับทุกเรื่องในชีวิตนี้
Think about this.
ให้คุณลองคิดดูนะครับ
Our perspective of religions in the world
มุมมองที่เรามีต่อศาสนาต่างๆในโลกนี้
must be the same perspective that God has.
ก็ควรจะเป็นมุมมองเดียวกันที่พระเจ้ามีนะครับ
This may sound offensive to some people.
ตรงนี้อาจจะฟังดูแล้วทำให้บางคนไม่พอใจก็ได้นะครับ
But as Christians, we believe from the Word of God and from God's perspective.
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็น Christian นะครับเราต้องมีความเชื่อตามถ้อยคำและเราจำเป็นจะต้องมีมุมมองให้เหมือนกันกับพระเจ้า ด้วย
That not all religions lead to salvation.
ไม่ใช่ว่าทุกศาสนาจะสามารถนำเราไปถึงพระเจ้าได้
Now, I know some people get offended at that.
ผมรู้นะคะว่าบางคนฟังแล้วอาจจะไม่พอใจ
But that's our Christian perspective.
แต่นี่คือมุมมองและความเชื่อของ Christian
Because the Bible says,
เพราะพระคัมภีร์พูดเอา ไว้
in fact, Jesus himself said this,
จริงๆพระเยซูเนี่ยพูดด้วยตัวพระองค์เองเลย
I am the way,
พระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้น
not a way.
ไม่ใช่ทางใดทางหนึ่ง
Jesus didn't say you can believe anything you want to believe, you can worship any gods you want to worship.
พระเยซูไม่ได้บอกว่าท่านอยากจะเชื่ออะไรก็เอาตามใจเลยนะหรือว่าท่านอยากจะนมัสการพระเจ้าองค์ไหนก็แล้วแต่ท่าน
But it'll ultimately lead to heaven.
ในที่สุดก็จะนำท่านไปถึงสวรรค์เหมือนกัน
It does not matter who you worship.
ไม่ว่าท่านจะกราบไหว้นมัสการใครก็ตาม
Jesus didn't say that.
พระเยซูไม่ได้พูดแบบ นั้น
In fact, the scripture says you shall worship the one true God only.
แต่พระคัมภีร์บอกกับเราว่าให้เรานมัสการพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์เดียว เท่านั้น
And Jesus said, I am the way, the life, and the truth.
และพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นทางเดียวและเป็นชีวิต
And no one can come to the Heavenly Father except through me, Jesus said.
ไม่มีใครสามารถที่จะมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราพระเยซูพูดไว้ชัดเจน แบบนี้
Now, when you say that to other people,
แต่เมื่อคุณพูดแบบนี้กับคน อื่น
they will say, well, that's narrow-minded,
เขาอาจจะบอกว่าคุณเนี่ยทำไมมีความคิดจิตใจที่คับแคบจังเลย
where you're insulting other religions.
ทำไมคุณกำลังดูถูกศาสนาอื่น
Of course, we don't use this to argue with people.
คือแน่นอนนะครับเราไม่ได้ใช้ตรงนี้เพื่ออยากจะไปเถียงกับใคร
But this should be our core Christian perspective,
แต่ตรงนี้ควรจะเป็นมุมมองของเราซึ่งเป็น Christian
that not all religion <laughs> leads to God.
ไม่ใช่ทุกศาสนาที่จะนำเราไปสวรรค์ได้นะครับ
Only Jesus and the work of his cross
เฉพาะพระเยซูและการงานของพระองค์บนกางเขนเท่านั้น
leads to God, leads to salvation, leads to the plan of God.
ที่จะนำเราได้รับความรอดนำเราไปถึงพระเจ้านำเราให้ก้าวเข้ามาอยู่ในแผนการของพระองค์
When we talk about our perspective about human value,
เมื่อเราพูดถึงมุมมองของเราที่ควรจะเห็นคุณค่าของมนุษย์ทุก คน
it must come from the perspective of God.
มันก็ควรจะเป็นสิ่งที่มาจากมุมมองของพระเจ้าด้วย
In God's eyes,
ในสายตาของพระเจ้าแล้ว
one race is not better than another race.
เราไม่สามารถจะบอกว่าเชื้อชาตินี้จะดีกว่าเชื้อชาติหนึ่ง
One nationality or one country is better than another country.
สัญชาติหนึ่งประเทศหนึ่งจะดีกว่าอีกประเทศหนึ่งนะครับ
Or one skin color is better than another skin color.
หรือว่าสีผิวนี้จะดีกว่าสีผิวอันนี้
Or one looks is better than another looks.
หรือว่าหน้าตาแบบนี้จะดูดีกว่าอีกแบบหนึ่ง
In God's eyes,
ในสายตาของ พระเจ้าแล้วในมุมมองของพระเจ้าแล้ว
in God's perspective, everyone is equally valuable.
ทุกคนมีค่าสูงเท่าเทียมกันหมด
Everyone is created in the image of God and they have intrinsic value.
เพราะว่าทุกคนถูกสร้างขึ้นมาตามแบบอย่างของพระเจ้าดังนั้นทุกคนจึงมีคุณค่าที่เท่าเทียมกัน
And that should be our Christian perspective in life.
และตรงนี้ก็ควรจะเป็นมุมมองของเราซึ่งเป็น Christian ด้วย
What is our perspective about money?
และมุมมองของเราในเรื่องของการเงินเป็นยังไง
Well, it should be the same perspective God has.
เราก็ควรจะมีมุมมองเดียวกันกับที่พระเจ้ามี
According to the Word of God,
เป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้า
money is just a tool.
เงินมันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้น เอง
Money cannot buy happiness.
เงินไม่สามารถซื้อความสุขจริงๆ ได้
Money cannot buy eternal life.
เงินไม่สามารถจะซื้อชีวิตนิรันดร์หรือว่าการไปสวรรค์ให้กับเรา ได้
But money is just a tool to live life here on this earth and to do what God has called us to do.
แต่เงินเป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้นที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตบนโลกนี้อย่างประสบความสำเร็จและสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำได้
What about our perspective on marriage?
และมุมมองของเราเกี่ยวกับชีวิตการแต่งงานล่ะ
And our perspective about family?
หรือว่ามุมมองของเราเกี่ยวกับการมีครอบครัวล่ะ
We should have the same perspective as God.
เราก็ควรจะมีมุมมองที่เหมือนกันกับพระเจ้า นะครับ
The reason is because God's perspective is always right.
เหตุผลนั้นก็คือมุมมองของพระเจ้าเนี่ยถูกต้องเสมอ
Right? So Our perspective of marriage and family should come from God.
ดังนั้นมุมมองของการมีชีวิตคู่และการมีครอบครัวของเราจำเป็นจะต้องมาจากพระเจ้านะครับ
Whether it's education,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ศึกษา
whether it's politics,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง
whether it's work, business, whatever we do,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานทำธุรกิจอะไรก็ตาม
or whatever it is in life,
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเรา
we must get God's perspective.
เราจำเป็นต้องมีมุมมองที่เหมือนกันกับพระเจ้า
And the beauty is this.
และความงดงามที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ คือ
When we get God's perspective,
เมื่อเราเองมีมุมมองที่เหมือนกันกับ พระเจ้า
we see everything in the right way.
เราจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในวิธีที่ถูกต้อง ด้วย
We come to the right conclusions.
และจะทำให้เราเนี่ยสรุปสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง เหมือนกัน
We can respond in the right way.
และจะทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ด้วย
When we have God's perspective,
เพราะเมื่อเราเองมีมุมมองของพระเจ้า
we know what to close the door to and what to open the door to.
เราก็จะรู้ว่าเราควรจะปิดประตูบานไหนและเราควรจะเปิดประตูบานไหน
All I'm saying is this,
สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดตรงนี้ก็คือในชีวิตของ
that in life,
เรา
we need to get God's perspective.
เราจำเป็นต้องได้รับมุมมองที่มาจากพระเจ้า
Because God Himself said this,
เพราะพระเจ้าเองนะครับได้พูดเอาไว้ว่า
my thoughts are higher than your thoughts.
ความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้า
He's always right.
และพระองค์ยังไงก็ถูกต้องเสมอ
And so what happens is this.
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ คือ
That's why when we got born again,
นี่เป็นสิ่งที่เกิดกับเรานะครับเมื่อเราบังเกิดใหม่
He gave us the ability to have the mind of Christ, the mind of God.
พระเจ้าจึงให้ความสามารถของเราที่เราเองเนี่ยจะมีจิตใจที่เหมือนพระเยซูหรือว่าเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูคิดได้นะ ครับ
You might be asking, what are you talking about?
คุณอาจจะสงสัยว่าอาจารย์กำลังพูดถึงอะไรอยู่เห รอ
Well, the scripture talks about this.
เพราะพระคัมภีร์เองก็พูดกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ครับ
In 1 Corinthians 2:16,
ใน1โครินธ์นะครับบทที่2ข้อ16
all right, it says, for who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์
It says, but we have the mind of Christ.
แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์
You might be thinking, what is this scripture talking about?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้นะครับว่าในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เขาหมายถึงอะไร
I don't have the mind of Christ.
บอกว่าเอ๊ะฉันก็ไม่เห็นมีจิตใจที่เหมือนพระคริสต์หน่อย
Sometimes I think wrong.
บางทีฉันยังมีความคิดที่ผิดอยู่เลย
Sometimes I get confused.
บางครั้งฉันเองยังรู้สึกสับสนเลย
Sometimes I doubt in my mind.
บางครั้งฉันก็มีความสงสัยเกิด ขึ้น
Then how can the scripture says we have the mind of Christ?
และพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเรามีพระทัยของพระคริสต์ได้ยังไง
The mind of Christ is perfect. The mind of Christ is always right.
พระทัยของพระคริสต์เนี่ยถูกต้องเสมอและก็สมบูรณ์แบบ
But my mind is not perfect. My mind is not always right.
แต่ว่าความคิดของฉันก็ไม่ได้ถูกต้องหรือว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป
But notice what the scripture says.
แต่ให้เราดูนะครับตรงนี้คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูด ไว้
It doesn't say we will have the mind of Christ.
ไม่ได้บอกว่าเราจะมีพระทัยของพระ คริสต์
It says if you're born again in Christ, you have now the mind of Christ.
แต่ในข้อนี้บอกว่าถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์ตอนนี้เนี่ยคุณเองก็มีพระทัยของพระคริสต์ แล้ว
But in reading the scriptures, context determines meaning.
ในขณะที่เราอ่านจากข้อพระคัมภีร์นี้อย่าลืมนะครับว่าเราต้องตีความหมายให้ตรงกันกับบริบทนะ ครับ
If you have time,
ถ้าคุณมีเวลา
read the verses before this verse.
อยากจะให้คุณได้อ่านย้อนขึ้นไปข้อพระคัมภีร์ก่อนหน้า นี้
And you will see that it's talking about the Holy Spirit in our lives.
และคุณจะได้เข้าใจนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเขากำลังพูดเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิต ของเรา
It talks about how when we believed in Jesus Christ, the Holy Spirit came and lived on the inside, lives on the inside of us.
ได้พูดถึงว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับตอนนี้เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเองก็เข้ามาอยู่ในเรา
So when we look at that context,
และเมื่อเราดูจากในบริบทตรงนี้ แล้ว
we understand what the scripture is saying. We have the mind of Christ.
เราก็จะเข้าใจในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ที่บอกว่าเรามีพระทัยของพระคริสต์
Right? To have the mind of Christ means to have the Spirit of Christ living on the inside of us.
คือการที่เรามีพระทัยของพระคริสต์นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยมีพระวิญญาณของพระคริสต์ที่อยู่ภายใน เรา
I repeat it again.
ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
When the scripture here says we have the mind of Christ,
เมื่อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเรามีพระทัยของพระคริสต์นะ ครับ
it's talking about having the Spirit of Christ.
ตรงนี้พูดถึงการที่เราเองมีพระวิญญาณของพระ คริสต์อยู่กับเรา
See, the Holy Spirit is exactly like Jesus Christ.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เองเนี่ยก็มีความเหมือนพระเยซูคริสต์เป๊ะ ทุกกระเบียด
In fact, the Bible calls him the Spirit of Christ.
นิ้ว เพราะว่าพระคัมภีร์เองก็เรียกพระองค์ว่าเป็นพระวิญญาณของพระ คริสต์
So through the Holy Spirit dwelling in our spirit,
ดังนั้นการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อาศัยอยู่ในวิญญาณของ เรา
we have the mind of Christ.
ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีพระทัยของพระคริสต์ไป ด้วย
And the Holy Spirit on the inside of us leads us to truth about everything in life.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในวิญญาณของเรานะครับก็จะนำเราไปสู่ความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง
And when we have a relationship with the Holy Spirit through the Word of God,
และเมื่อเราเองได้สร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับโดยผ่านทางถ้อยคำของ พระเจ้า
when we allow the Holy Spirit to teach us the Word of God,
เมื่อเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่จะสอนถ้อยคำของพระเจ้ากับเราทุก วัน
you know what will happen?
คุณรู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไร ขึ้น
We will have God's perspective on everything.
เราเองจะมีมุมมองที่เหมือนกันกับพระเจ้าในทุกๆเรื่องเลย
So don't say that, well, it is impossible to have God's perspective.
ดังนั้นอย่าบอกนะคะว่าโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันเนี่ยจะมีมุมมองเหมือนพระเจ้า
Well, in ourselves, of course not.
คือแน่นอนถ้าพูดถึงในตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้อยู่แล้ว
That's why God gave us the Spirit of Christ on the inside of us,
และนี่คือเหตุผลที่พระเจ้าเองได้ให้พระวิญญาณของพระคริสต์อาศัยอยู่ในเรา
so that we'll have the ability to understand truth.
เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจกับความเป็นจริงได้
We'll have the ability to see everything based on truth.
และจะทำให้เราสามารถที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความจริงได้นะครับ
Whatever is happening in the world, whatever is happening in life,
อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือว่าเกิดขึ้นในโลก นี้
we can have God's perspective.
เราสามารถจะมีมุมมองที่มาจากพระเจ้า ได้นะครับ
And when we see things as God sees,
และเมื่อเราเองเนี่ยสามารถจะเห็นสิ่งต่างๆเหมือนที่พระเจ้าเห็นได้
we will not be deceived.
เราจะไม่โดนหลอก
We will not be confused.
เราจะไม่สับสน
We will not be hopeless.
เราจะไม่รู้สึกหมดหวัง
We will always see answers in problems.
เราก็จะเห็นว่ามันมีคำตอบอยู่ในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแหละ
When we see things in God's perspective.
เมื่อเราเนี่ยมีมุมมองที่เหมือนกับพระเจ้าที่จะดูสิ่งต่างๆและอะไรคือกุญแจที่
And so what is the key here then?
สำคัญตรงนี้
The key to having God's perspective is first to believe
กุญแจที่จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่เหมือนกับพระเจ้าได้ก่อนอื่นเราต้องเชื่อ
that the Spirit of Christ lives in you.
ว่าพระวิญญาณของพระคริสต์ตอนนี้อยู่ในคุณ
So you're not just flesh and blood.
คุณไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่มีร่างกายภายนอกอย่าง เดียว
You have the Spirit of Christ in you.
แต่คุณมีพระวิญญาณของพระคริสต์ที่อยู่ ภายในคุณ
And with the help of the Holy Spirit,
และด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
you can see everything as God sees.
คุณจะสามารถมองเห็นทุกอย่างได้เหมือนที่พระเจ้าเห็นเลย
Another key
และอีกกุญแจหนึ่งนะครับ
is to commit to learning the Word of God.
คือคุณต้องอุทิศทุ่มเทที่จะเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำ
When you commit like that,
เพราะเมื่อคุณอุทิศทุ่มเทแบบนั้น
see, the Holy Spirit in you can teach you.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในคุณเนี่ยพระองค์สามารถจะสอนคุณได้ทุก วัน
He can lead you to truth.
พระองค์สามารถจะนำคุณไปพบกับความจริงได้
And He can help you see everything as God sees.
และพระองค์จะช่วยให้คุณเนี่ยมองเห็นทุกอย่างอย่างที่พระเจ้าเห็น
Whether it's your own life,
ไม่ว่าจะสำหรับชีวิตส่วนตัว ของคุณ
your own situations,
สำหรับสถานการณ์ของคุณเอง
or whatever is happening in the world,
หรือว่าอะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นใน โลก
you will see it God's way.
คือเราก็จะเห็นตามมุมมองของ พระเจ้า
And when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบนั้น
your life will move in the right direction.
ชีวิตของคุณเองก็จะสามารถก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ได้
You'll have the right attitude.
คุณเองเนี่ยจะมีทัศนคติที่ถูก ต้องด้วย
You'll have the right responses.
คุณก็จะสามารถตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง
And you will know
และคุณจะได้รู้
that there is solution in all problems.
ว่าในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีคำตอบอยู่ในนั้น
So I pray that you will apply this truth in your life.
ผมก็ขออธิษฐานนะครับว่าคุณจะเอาความจริงตรงนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิต
Allow the Holy Spirit in you
อนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายใน คุณ
to teach you the Word of God
คอยสอนคุณเกี่ยวกับถ้อยคำของ พระเจ้า
and give you God's perspective.
และจะได้ทำให้คุณเนี่ยมีมุมมองที่เหมือนกันกับพระเจ้า ด้วย
It'll change your life.
เพราะมันจะเป็นการที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
that you've given me your Spirit,
ที่พระองค์เองได้ให้พระวิญญาณของพระองค์กับ ลูก
who is the greatest teacher of truth.
ซึ่งเป็นครูที่สอนความจริงได้เก่งที่สุด
And I thank you, Father,
และลูกขอบคุณพระองค์
that I can see everything the way you see,
ที่ลูกจะสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่พระองค์เห็น
by your Spirit and by your word.
ด้วยพระวิญญาณและด้วยถ้อยคำของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Thank you for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We hope that you'll apply this truth in your life.
เราก็หวังว่าคุณจะนำความจริงนี้ไปใช้ในชีวิตด้วยนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you Walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ